إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله ก่อนอื่นก็ขอชุกร ขอขอบคุณต่อ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มี วันศุกร์ อีกวันหนึ่งนะครับ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามา รวมตัวกันนะครับใน วัน ที่ยิ่งใหญ่นะครับวันที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้าง ทุกสรรพสิ่ง นะครับ และเป็นวันที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สร้างบรรดามนุษย ชาติทั้งหลาย นะครับนั่นก็คือวันจุมอะห์ นะครับ และวันจุมอะห์ก็เป็นวันกิยามะห์นะครับเป็นวันหนึ่งที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกิด ยามุสซาอะห์ก็คือวันจุมอะห์ นะครับ ฉะนั้นวันนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเรา มาร่วมละหมาดศอลาตุลจุมอะห์ นะครับ ด้วยความพร้อมเพรียงกันนะครับ แล้วก็ฟังนะครับปาฐกถาหรือฟังคุตบะห์ นะครับ หัวข้อคุตบะห์ในวันนี้คือ จงภูมิใจในความเป็นมุสลิมของเรา นะครับวันนี้เราได้รับ เนียมัตที่ยิ่งใหญ่ก็คือเนียมัตุลอิสลาม นะครับ เป็นเนียมัต ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา เนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความดีงามมากมาย นะครับศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สมบูรณ์ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอัลเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุม ในวันนี้เป็นวันที่เราได้ให้ศาสนาของท่านทั้งหลายนั้นสมบูรณ์แล้ว วะอัจมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีและเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่เนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสมบูรณ์ วะรฎีตุละกุมุลอิสลามดีนานะครับแล้วเรา พอใจแล้วว่าอันอิสลามนั้นเป็นศาสนาของเรา นะครับ ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อิสลามให้กับเรานั้นถือว่าเป็น ความประเสริฐอย่างยิ่งใหญ่นะครับอัลลอฮฺตะอาลา นะอิสลามเป็นศาสนาที่เราได้ นะครับ รู้จักอัลลอฮ์รู้จักผู้สร้าง นะครับรู้จักการเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ แล้วก็เป็นศาสนาที่เรานั้น ได้ มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ในการเคารพภักดี นะครับ และอิสลามเป็นศาสนาที่อัลลอฮ์ตะอาลาส่งอัลกุรอานมาให้พวกเรา นะครับ เป็น แบบอย่างการดำเนินชีวิต นะครับเป็นกฎหมายในการดำเนินชีวิตของพวกเรา ถ้าเราไม่มีอัลกุรอานก็แสดงว่าเราไม่มีทางนำนะครับเราไม่รู้จะเดินไปทางไหน นะครับ เพราะอัลกุรอานก็คืออันนูรกุรอานคือแสงสว่าง นะครับส่องทางให้เราได้รู้ถึงทางไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลกุรอานวัลฟุรกอน กุรอานก็คือการอัลฟุรกอนหมายถึงว่าอัลฟัรกุบัยนัลฮักกิวัลบาติลอัลกุรอานมานั้น นะครับอัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะให้เรานั้นได้แยกแยะระหว่างความจริงและความเท็จ นะครับอัลอัลกุรอานฮูดันลินนาสและอัลกุรอานนั้นเป็นทางนำให้แก่บรรดามนุษยชาติ นะครับฉะนั้นเรามีต้นฉบับเรามีอันนะอันอิสลามของเรานั้นเป็นศาสนาที่มีต้นฉบับที่มาจากอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลามศาสนาที่แท้จริงก็คือศาสนาอันอิสลาม นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ยอมรับโดยกับ ความเชื่อของเรานะครับ ความ นะ การอิอติกอดของพวกเราทั้งหลาย นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะถูกบังคับ นะครับให้เราได้ออกจากอันอิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่อนุญาต นะครับดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่ากุล ยาอายุฮันนัสโอ้มุฮัมมัดเอ๋ยจงประกาศให้กับบรรดามนุษยชาติ อินกุนตุมฟีชักกิมมินดีนีถ้าหากว่าท่านทั้งหลายนั้นสงสัยในศาสนาของเรา สงสัยในศาสนาของฉัน นะครับ ฟะลาอะบุดุลลซีตะบุดูนะมินดูนิลละห์เราก็ไม่อิบาดัตสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ นะครับ ท่านทั้งหลายสงสัยว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่แท้จริงหรือเปล่า นะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะสงสัยขนาดไหนก็แล้วแต่ฟะลาอะบุดอัลลซี นะตะบุดูนะมินดูนิลละห์เราจะไม่อิบาดัตต่อผู้ซึ่งที่ท่านทั้งหลายได้อิบาดัตอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับวะลากินอะบุดุลลอฮัลลซียะตะวัฟฟากุมแต่แต่ว่าเรานั้นจะอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ ผู้ทรงที่ให้พวกท่านทั้งหลายได้ตายลง นะครับ ฉะนั้น ลูกๆนักเรียน นะครับครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน อิสลามเป็นศาสนาแห่งฟิตเราะห์ นะครับศาสนาแห่ง ธรรมชาติ นะครับ อัลลอฮฺตะอาลาให้ความเป็นอิสลามแก่พวกเรามานั้นตรงกับธรรมชาติทั้งนั้น นะครับเด็กทุกคนที่เกิดมาก็เกิดมาโดยกับอัลอิสลาม ถ้าเขาไม่มีอัลอิสลามเขาก็ไม่เกิดมานะครับการที่เขาเกิดมานั้นเขาเกิดมาด้วยกับพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็มนุษย์ทุกคนก็อยู่ในสภาพที่เป็นฟิตเราะห์ นะครับ นะเพราะอัลฟิตเราะห์นั่นก็คือธรรมชาติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างไว้ให้กับเรา นะครับ ฉะนั้นฟิตเราะห์ก็คือ ตะกูดุนอินซานอิลันอีมาน ฟิตเราะห์คำว่าธรรมชาติหมายถึงการที่เรานั้นได้รู้จักการอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้จัก ความเป็นพระเจ้า รู้จัก อัตเตาฮีด และการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือดีนุนฟิตเราะห์ นะครับ ศาสนาที่อยู่กับธรรมชาติ นะครับอิสลามเป็นศาสนาที่ส่งเสริมให้เรามีการแต่งงานมีคู่ครอง ในขณะที่ศาสนาอีกมากมายนะครับ ที่ นะห้าม นะครับนักพรตนักบวชห้ามที่จะมีคู่ครอง แต่ศาสนาอิสลามนั้นไม่มีนักพรตไม่มีนักบวชนะครับนะ อนุญาตให้เรามีคู่ครองด้วยการแต่งงานนะครับระหว่างผู้หญิงและก็ผู้ชาย นะครับ อิสลามนั้น นะครับเป็นศาสนาที่ ธรรมชาตินะครับ เมื่อคนหนึ่งได้เสียชีวิตลงนะครับเขาก็เอาไปฝังในกูโบ ทำไมต้องไปฝังในกูโบเพราะเรานั้นมาจากดินนะครับอัลนะ อัลอินซานุมินัตตุรอบ นะครับเรานั้นมาจากดิน นะครับแล้วเราก็ต้องกลับไปสู่ ดินเช่นเดียวกัน นะครับ ฉะนั้นทุกคนนั้นอยู่ในศาสนาอยู่ในความเป็นธรรมชาติของความเป็นอิสลาม นะครับ นะและศาสนาอิสลามเป็นศาสนาอัลฮานีฟศาสนาที่บริสุทธิ์ นะครับ อะไรคือศาสนาที่บริสุทธิ์ หะดีษ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีคนหนึ่งได้ถามท่านรอซูล กีละลิรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่งได้ถามท่านรอซูลว่าอัยยุลอัดยานิอะฮับบุอิลัลลอฮ์ ศาสนาอะไรล่ะที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุดกอละอัลฮานีฟอัลฮานีฟียะ อัสซัมฮะ ก็คือศาสนาที่บริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์ตรงนี้ก็คือ นะศาสนาที่บริสุทธิ์จากการชิริกต่ออัลลอฮ์ ศาสนาที่บริสุทธิ์จากการกราบไหว้สิ่งอื่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮะสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นศาสนาอัลฮานีฟ นะครับอัสซัมฮะและศาสนาที่ง่าย ง่ายในการดำเนินชีวิต นะครับ เป็นศาสนาที่ง่ายในการดำเนินชีวิต นะไม่ได้ยากเลย นะครับ นะเรื่องของการละหมาดห้าเวลา ถามว่ายากไหม ไม่ได้ยาก นะครับเรื่องของการอาบน้ำละหมาด ก็ไม่ได้ยากเพราะมันตรงกับฟิตเราะห์ของมนุษย์อยู่แล้วที่มนุษย์จะต้องทำความสะอาด ทั้งร่างกายและก็จิตใจ นะครับทั้งร่างกายและก็จิตใจ ฉะนั้นเราอย่าได้สุดโต่งในความเป็นอิสลามของเรา วะลัยยูชัดวะวะลัยยูชาดัลลซีนะอะฮัดุนอิลลาอะลัยฮิ นะครับอินนัดดีนะยุสรุนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าศาสนานั้นง่ายวะลัยยูชาดัลลซีนะอะฮัดุนอิลลากอละบะฮู นะครับ นะอย่าได้สุดโต่งในเรื่องของศาสนา คำว่าสุดโต่งตรงนี้หมายถึงว่าอย่าได้ทำอะไรที่เกิน นะครับบางคนบวชไม่ขาดก็อิสลามห้าม บางคนละหมาดทั้งคืนจนกระทั่งไม่กินไม่นอนก็อิสลามห้าม บางคนไม่แต่งงานเลยเอาแต่ซิกเกตอย่างเดียวก็อิสลามห้าม นะครับฉะนั้นอิสลามเป็นศาสนาที่ง่าย ถ้าเรายืนละหมาดไม่ได้ให้เรานั่งถ้านั่งไม่ได้ ให้เรานอน นะครับถ้าอาบน้ำละหมาดไม่ได้เราก็มีดินนะครับมีฝุ่นในการที่จะอาบน้ำละหมาด นะครับถ้าหากว่าเราแต่งงานไม่ได้ก็ให้ถือศีลอด นะครับอิสลามมีทางออกเยอะแยะ และสิ่งใดที่อิสลามห้ามอิสลามอิสลามห้ามกินเหล้า นะครับ แต่อิสลามก็อนุญาตให้เราดื่มน้ำได้ ทุกชนิด นะครับแม้กระทั่งน้ำโค้กน้ำสไปรท์ในยุคปัจจุบันถือว่าเป็นน้ำที่ฮาลาล มีตราฮาลาล นะครับห้ามอัลลอฮ์ห้ามดื่มสุราแต่อัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามในการดื่มน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์น้ำนู่นน้ำนี่ อัลลอฮ์ห้ามดอกเบี้ย แต่อัลลอฮ์ตาลาก็ไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องไม่สามารถที่จะได้กำกำรงกำไรมาจากการค้าขายอัลลอฮ์เปิดประตูการซื้อขาย อัลลอฮ์ห้ามในการซีนาแต่อัลลอฮ์ตาลาก็ไม่ได้ปิด นะครับในธรรมชาติของมนุษย์ที่มนุษย์ต้องการ อัลลอฮ์ตะอาลาก็เปิดประตูการนิกะห์การแต่งงานง่ายการแต่งงาน ให้ นะครับ นะฉะนั้นอิสลามนั้นง่าย นะครับฟะซัดดิดูเราต้องหาแสวงหาความจริงในอิสลาม นะครับ วะกอริบูพยายามทำตัวใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบชิรูและ นะให้เรานั้นได้ให้กำลังใจตัวเองให้เยอะ นะครับนั่นคือศาสนาอันอิสลาม นะ ศาสนาอิสลามคือศาสนาที่ซิรอตันมุสตะกีมหนทางที่เที่ยงตรง นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขีดเส้นบนดินนะครับ นะเส้นหนึ่งก็คือเส้นตรง คัตตะลานารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเยามันคัตตัน รอซูลได้ขีดเส้นตรง ซุมมะกอละฮาซา ซะบีลุลลอฮ์นี่คือแนวทางของอัลลอฮ์ แนวทางของอัลลอฮ์คือแนวทางของบรรดาอัมบียะ แนวทางของคนละหมาด แนวทางของคนดีแนวทางของคนที่ถือศีลอด แนวทางของคนที่จ่ายซะกาตแนวทางของคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮาซาซะบีลุลลอฮ์ นะครับใครที่เดินแนวทางนี้ เขาถือว่าแนวทางของอัลลอฮ์ นะครับซุมมะคัตตัลคุตูตหลังจากนั้นรอซูลได้นะได้ขีดหลายๆเส้นอันยามีนิฮีทั้งขวาวะอันชิมาลิฮีและทางซ้าย ซุมมะกอละฮาซิฮิสซุบุนรอซูลบอกว่านี่คือแนวทางที่หลากหลาย นะครับ แนวทางที่หลากหลายฮาซิฮิสซุบุน อาลากุลซะบีลินมินฮัชชัยฏอนและทุกๆแนวทางที่หลากหลายเนี่ยมีหัวหน้าต้นทางก็คือชัยฏอนยะดะอูอิลัยฮิที่จะเรียกร้องเรานั้นไปสู่หนทางที่ไม่ถูกต้อง นะครับหนทางที่ไม่ถูกต้องก็คือหนทางที่มีการทำการอุตริกรรมในเรื่องของศาสนาหนทางในเรื่องของชุบฮัต นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นศาสนาของพวกเราทั้งหลาย นะครับนั่นคือหนทางของชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่ง ฉะนั้นวันนี้ฟะลาตัตตะบิอุสซุบุลนบีบอกว่าอย่าได้เดินเข้าไป ตรงไหนสิ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าฮารอมเราก็อย่าเดินเข้าไปซินาฮารอมเราอย่าเดินเข้าไปกินเหล้าฮารอมเราอย่าเดินเข้าไป ลักขโมยฮารอมเราอย่าเดินเข้าไปเพราะนั่นคือหนทางของชัยฏีนบิดอะห์ฮารอมเราอย่าเดินเข้าไปชีริกฮารอมเราอย่าเดินเข้าไป นะครับ นั่นคือแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราจะต้องยึดมั่นวะลาตัตตะบิอุสซุบุล อย่าได้แตกแยกฟะตะฟัรรกะบิกุมอันซะบีลิ อัลลอฮ์บอกว่าถ้าเดินเข้าไปปุ๊บแน่นอนเหลือเกินเจ้าจะได้ นะพบกับความแตกแยกอย่างมหันต์ พ่อกับแม่ก็แตกแตกแยก เราเห็นว่าในสังคมปัจจุบันนะครับถ้ามียาเสพติดอยู่ในครอบครัวพ่อกับแม่ก็แตกแยก ลูกกับพ่อแม่ก็แตกแยก พ่อกับลูกก็ต้องแตกแยก นะครับ นะถึงไม่แตกแยกก็ระหงระแหง อยู่ในสภาพที่วุ่นวาย นะครับ ฉะนั้น เราต้องยึดในคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเรื่องของการซินาก็เหมือนกัน นะครับ นะฟาซาอาซาบีลาอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอย่าวะลาตักรบุซซินาอย่าเข้าใกล้การซินา อินนะฮูกานะฟาฮิชะตะวะซาอาซาบีลามันคือแนวทางสุดท้ายแล้วนั้นคือแนวทางที่หายนะ นะครับ ฉะนั้นวันนี้เราเป็นมุสลิม นะเราเป็นมุสลิมที่จะต้องไม่ยึดมั่นแนวทางที่ไม่ใช่แนวทางอันอิสลาม นะครับ แนวทางของยะฮูดแนวทางของนาซารอแนวทางของมายูซีแนวทางของบรรดามุชริกีนทั้งหลายวันนี้เราจะต้องไม่ยึด เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายัซฮะบุศศอลิฮูนันอวัลอวัล คนดีๆเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะเริ่มเอากลับไป คนดีเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะเริ่มเอากลับไปวะยะบกอฮุซาลุฮุซาละตุนกะฮุซาละตินชะอีร เหลือแต่นบีเปรียบเทียบฮุซาละแปลว่าเปลือกของ ของข้าวฟ่างหรือข้าวบาเล่นบีเปรียบเหมือนกับข้าวฟ่างนะเปลือกของข้าวฟ่างเลยคือมนุษย์ที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ต่างอะไรกับฟองน้ำในมหาสมุทรไม่ต่างอะไรกับเปลือกคือข้าวเปลือก นะครับ ข้าวเปลือกนะที่มันไม่มีความหมาย นะครับ นะไลซูอะฮลัลลิลอินายะ บุคคลเหล่านี้ไม่ให้ความสำคัญอะไรเลย ครอบครัวตัวเองก็ไม่ให้ความสำคัญ สถาบันตัวเองก็ไม่ให้ความสำคัญชีวิตของตัวเองก็ไม่ให้ความสำคัญศาสนาของตัวเองก็ไม่มีไม่มีความสำคัญไม่หึงหวงลูกสาวตัวเองก็ไม่หึงหวง นะครับ ไลซูอะฮลัลลิลอินายะ ฟะลายัรฟะอุลลอฮุละฮุม กอดะรออัลลอฮฺตะอาลาไม่ยกระดับพวกเขา วะลายุกีมุละฮุมวัซนาและพวกเขาจะไม่ได้อยู่ในตาชั่งของความเป็นมนุษย์ นะครับ ไม่ได้อยู่ในตาชั่งของความเป็นมนุษย์วะลายัรฮามุฮุมุลลอฮ์อัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่เมตตา วะลายันซิลุอะลัยฮิมุรเราะห์มะอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ลงความเมตตามาให้วะฮุมชะรอรุลคอลพวกเขาทั้งหลายเหลือแต่คนนะคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮัตตายามินกิยามะห์จนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ฉะนั้นเราต้องยอมรับว่าใกล้จะกิยามะห์เนี่ยคนดีๆอัลลอฮฺตะอาลาจะเอากลับไป ใครที่ยึดมั่นในเรื่องของศาสนา ใครที่ละหมาด ใครที่ออกซะกาต ใครที่ทำความดีใครที่เดินมามัสยิด ใครที่เดินไปเรียนหนังสือ กลับกลายเป็นคนแปลกหน้า แต่ถ้าใครเข้าโรงหนัง นะครับ เข้าไปดูหนัง ไปตลาด นะครับอยู่ในห้าง เป็นคนที่มีรสนิยม ไม่ละหมาดเป็นคนที่มีรสนิยม ซีนาเป็นคนที่มีรสนิยมไม่คลุมฮิญาบก็เป็นคนที่มีรสนิยมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนว่าอันอบีฮุไรเราะตะรฎิยัลลอฮุอัน อันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาลบะดะอันอิสลามฆะรีบ บะดะอันอิสลามฆะรีบอิสลามมาในสภาพที่แปลกหน้านบีมุฮัมมัดก่อนที่ท่านจะได้รับอัลกุรอานเนี่ยท่านเป็นคนที่ถูกตั้งฉายาว่าอัลอามีน มุฮัมมัดไปอยู่ตรงไหนมีแต่คนให้เกียรติ แต่หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้รับอัลวะฮยู ได้รับอัลกุรอานกุลกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตุฟลิฮูจงกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และจะได้ปลอดภัยนบีมุฮัมมัดก็กลายเป็นอัลมัจญูน คนบ้า คนวิกลจริต นักไสยศาสตร์ นะครับ ต่างคนต่างวิ่งหนี นะครับ บาดาอันอิสลามุกอรีบอิสลามเริ่มด้วยคนแปลกหน้าวะซายะอูดุกอรีบและก็จะกลับไปในสภาพที่แปลกหน้า อิสลามเคยรุ่งเรืองมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ตอนนี้อิสลามจะกลับไปในสภาพที่แปลกหน้าเพราะคนที่ยึดมั่นอิสลามคนที่คุมฮิญาบคนที่ละหมาดเนี่ย จะกลายเป็นคนที่แปลกหน้าในยุคปัจจุบันคนที่ไม่เล่นดอกเบี้ยกลายเป็นคนที่แปลกหน้าในยุคปัจจุบันคนที่ไม่กินสินบนเป็นคนที่แปลกหน้าในยุคปัจจุบัน นี่ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกบะดะ ฟะตูบาลิลกุรบะนบีบอกว่าความประเสริฐจะประสบแก่บรรดาผู้ที่แปลกหน้า นะครับ ความประเสริฐจะประสบกับผู้ที่แปลกหน้าและคนคนนี้จะเป็นแขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮ์ บุคคลเหล่านี้บอกว่าพระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์ซุมมัสตะกอบูเขาได้ยืนหยัดอยู่บนสัจธรรม พูดก็ไม่โกหก สัญญาก็ไม่บิดพริ้ว เดินตามรอยอัลกุรอานวัสซุนนะห์ ไม่มีบิดอะห์ไม่มีชีริกไม่มีคุรอฟาต ตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะฮ์มะลาอิกะฮ์จะลงมา ลงมาวันไหนวันที่เราตาย วันไหนวันที่เราตาย มลาอิกะฮ์บอกว่าไงอัลลาตะคอฟูอย่าได้กลัว อย่าได้กลัวว่าอาซาบมันจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยอย่ากลัว เพราะในกูโบเนี่ยจะมีอาซาบในกูโบจะมีงูในกูโบมันจะมีไฟ ไม่ต้องกลัว วะอัลลาตะคอฟูวะลาตะฮซะนุและก็ไม่ต้องระทม ไม่ต้องคิดมากว่าลูกจะอยู่ยังไง เมียจะอยู่ยังไง พี่น้องจะอยู่ยังไงพ่อแม่จะอยู่ยังไงไม่ต้องคิดมาก เพราะวันนี้เจ้าวะบชิรูบินญันนะวันนี้เจ้าคือชาวสวรรค์ มาลาอิกัตมาบอกกับเราก่อนตาย อัลลซีกุนตุมตูอาดูนที่ท่านทั้งหลายนั้นได้ถูก สัญญาเอาไว้ นะครับฉะนั้นอยากจะฝากกับพวกเราว่าวันนี้เราต้องเป็นมุสลิมที่เราต้องภาคภูมิใจ นะครับ เราต้องเป็นมุสลิมที่ภาคภูมิใจคำว่าภาคภูมิใจในความเป็นอิสลามไม่ได้ไปรังเกียจกับกาเฟร ไม่ได้ไปเบียดเบียนกาเฟรไม่ใช่ไปโซเลมกับกาเฟรแต่วันนี้เราชูธงคำว่าอันอิสลามเพราะเราพอใจว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าของเรา นะครับรอดีตุบิลลาฮิร็อบบะเราพอใจว่าอัลลอฮ์พระเจ้าของเราวะบินอิสลามิดีนะเราพอใจว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาของเราวะบิมุฮัมมัดินศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะนบียะเราภูมิใจว่านบีนั้นเป็นเป็นศาสนาทูตของเรา ฉะนั้นอยากจะฝากกับนักเรียนลูกๆทุกคนด้วยใจ ในกุตบะห์ในวันนี้ ให้เราได้ภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจเราอาจจะลำบากในวันนี้แต่เราขอขอจากอัลลอฮฺตะอาลาขอให้เราสบายในวันหน้า สบายในอาลัมบารซักสบายในทุ่งมะฮชัรสบายในมีซานสบายในสะพานซิรอตัลมุสตะกีมและสบายในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม